เตือนทุกคนเลยนะคะ ผักและเนื้อสัตว์ที่ไม่สะอาดจะนำปัญหาสุขภาพมาให้เราอีกเยอะเลยค่ะ หนึ่งในสาเหตุของกระเพาะอักเสบก็คือการที่เรากินของไม่สะอาด และนั่นเป็นสาเหตุของโรคกระเพาะด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะกินผักเพื่อสุขภาพ หรือเนื้อสัตว์เพื่อให้ได้โปรตีน ต้องคิดถึงเรื่องความสะอาดและแหล่งที่มาด้วย ซึ่งพัดให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากๆ จะเลือกซื้อจากร้านค้าที่เชื่อถือได้ และที่ทำให้มั่นใจมากขึ้น คือร้านค้าสมัยใหม่เขามีระบบตรวจสอบย้อนกลับทำให้มั่นใจว่าวัตถุดิบแต่ละชิ้นมาจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน สะอาดและปลอดภัย สามารถตรวจสอบได้ว่ามาจากไหน ใครเป็นผู้ผลิต ยิ่งช่วงนี้นะคะโควิดกลับมาระบาด พัดยิ่งอยู่บ้านและทำอาหารกินเองบ่อยขึ้น เนื้อสัตว์แบบหมูไก่ไข่ไก่ วีคหนึ่งพัดก็จะกินค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจะพยายามกินให้โปรตีนเพียงพอในทุกมื้อ ที่มั่นใจเรื่องความสะอาดและเชื่อถือได้เนี่ย เพราะพวกเนื้อสัตว์ก็ได้รับการรับรองปศุสัตว์โอเค และเครื่องหมายรับรองสินค้าปลอดภัยต่างๆอีกด้วย การที่เราทำอาหารเองด้วยวัตถุดิบจากผู้ขายที่น่าเชื่อถือ แหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือ และปรุงอาหารให้สุกก่อนรับประทาน หรืออย่างพวกผักสดผลไม้สดเราเน้นล้างให้สะอาด เนื้อสัตว์ซื้อจากแหล่งที่ได้มาตรฐานก็จะช่วยทำให้เราสบายใจไปได้อีกเยอะเลยค่ะ แค่สแกนเราก็สามารถดูข้อมูลทั้งหมดได้เลย ใครที่ดูแลสุขภาพเหมือนพัดอย่าลืมดูเรื่องคุณภาพ มีแหล่งที่มารวมถึงล้างให้สะอาด เพราะมันมีผลต่อสุขภาพของเราจริงๆค่ะ